จะให้มาดูแล้วหน่อยแล้วก็ถามคุณผู้ชมนะคะว่าคุณผู้ชมเชื่อเรื่องผีโพงหรือเปล่า
อุ๊ย
แสงแวบๆตอนกลางคืนน่ะเชื่อไหมคะซึ่งมีชาวบ้านนะเขาเจอแสงแบบเนี้ยช่วงตีหนึ่งตีสองอ่ะจริงไหมอะคุณผู้ชมไปช่วยกันพิสูจน์หน่อยค่ะ
อุ้ย
แบบเนี้ยแสงรีรีแบบเนี้ยลอยอยู่กลางคืนอย่างนี้เลย
อุ้ยแล้วมีแสงเป็นลูกศรด้วย
อ๋ออันนั้นเมาส์ค่ะ
อ๋อเหรอ
เขา
ค่ะ
จิ้มให้ดูว่าแสงนี้เออ
ตกใจเป็นคนขวัญอ่อนเป็นคนขวัญอ่อน
อย่าได้ โอ้ อย่าได้
แสงอะไรจะปาเป็นลูก
ตกใจ
เออเห็นมันเป็นลูกศรว้ายตกใจไอ้นี่นี่
ลูกศร
เออ
มาอีกแล้วอ่ะดูดิ
มันขาวๆเหมือนกัน
เออใช่
งั้นตั้งใจดูดูแสงขาวๆในวงกลมแดงๆชาวบ้านกุดปลาหวีอยู่ที่หมู่สี่ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีบอกว่า อยากให้สื่อเนี่ยมาช่วยตรวจสอบแสงประหลาดหน่อยเพราะมันลอยอยู่แบบเนี้ยบนบ้านเรือนประชาชน
ครับ
สามสี่ หลังคาเรือนอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
แล้วหมู่บ้านเนี่ยนะคะมันอยู่ท้ายหมู่บ้านติดกับทุ่งนาด้วยนะ
โอ้
เจ้าของบ้านบอกบ้านเนี้ยเลี้ยงสัตว์หลายอย่างทั้งแพะทั้งหมูป่าเป็ดไก่อยู่ร้อยตัวกลัวกลัวว่าจะเป็นผีอ่ะผีกระสือผีโพงอ่ะจะมากินสัตว์แบบนี้ไง
ครับ
ชาวบ้านไม่สบายใจเลยลงทุนเลยนะคะ
ยังไง
ลงทุนเอากล้องเนี่ยมาติด
เฮ้ย
เพื่อจับภาพแสงประหลาดเลยว่าเออเจอจริงหรือเปล่า
โอ้นี่ไงนี่ไง
ติดกล้องวงจรปิดแบบนี้เลยนะคะ
เออ
ปรากฏว่ากล้องเนี่ยก็ถ่ายติดภาพแสงขาวๆแบบนั้นได้
อ๋อ
ลักษณะของมันเป็นวงรีนะคะเป็นแสงขาวๆวงรีมีหางด้วย
เออ นี่
มีหาง
ระยะลอยค่อนข้างต่ำ
เออ
แล้วลอยอยู่ดีๆก็จางหายไปข้างบนอ่ะคือเลือนหายไปข้างบนอ่ะ
ครับ
ทีนี้ไปถามเลยดีกว่าถามคุณคมสันแสงโพอายุสี่สิบสองปี คุณคมสันเนี่ยเห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นแสงประหลาดเนี่ยเมื่อ สองสาม วันก่อนตอนนั้นน่ะลุกมาเข้าห้องน้ำซึ่งเห็นแสงเนี่ยอยู่บริเวณสระข้างบ้านแล้วก็จดจ้องมองดูแสงนะมันค่อยๆลอยขึ้นไปบนยอดไม้แล้วก็หายไป
อ๋อนี่ โอ้
ส่วนตัวคิดเอ๊ะมันแสงอะไรไม่แน่ใจก็คิดไปทางว่าเป็นผีโพงผีกระสือหรือเปล่า
ครับ
ไม่แน่ใจเก็บไว้เก็บไว้
เก็บเอาไว้ในใจ
จากนั้นไปถามนางตายค่ะถามอีกคนนึง
เออ
นางตายเนี่ยอายุสี่สิบเก้าปีนะ
โอ้
บอกเหมือนกันว่าเริ่มแรกนะก็เห็นกล้องวงจรปิดนี่แหละจับภาพเอาไว้ได้ จากนั้นเนี่ยอีกสองวันตัวเองเนี่ยมาเจอ
อืม
มาเจอแสงเนี่ยตรงสระเล็กๆข้างบ้าน หลังจากนั้นมาก็เห็นอีกนะคุณนะคะเห็นอีกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยแพะเนี่ยตกลูก
โอ้
รกยังไม่ออกเออ
เออ
สักพักนะแพะก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วขู่ด้วยนะ
เออแพะขู่
ลักษณะ แพะขู่คือแปลกอ่ะ
แพะขู่เหรอ เออ
ไม่รู้เหมือนกันมันขู่ทำไมนะแต่เขา
คุณชนะ
เออ
บอกว่า
แพะขู่ยังไงคะ
แพะมันร้องยังไง
แบะ
อ่ะถ้ามันขู่แฮะ แฮะ แฮะ
อะไร
อย่างงี้ป่ะ
อ่ะไม่เคยเห็นแพะขู่เหมือนกันแต่เขาบอกสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือลักษณะที่เห็นดวงไฟเนี่ยนะในช่วงที่แพะกำลังตกลูกเนี่ยเหมือนกับว่า
เออเออ
เป็นคนถือดวงไฟเอาไว้อะแต่ไฟมันไม่ไม่กระพริบอะมันเป็นไฟนิ่งๆอะ
เออ
ส่วนตัวเลยคิดว่านี่เป็นผีโพงป่ะเพราะว่าผีโพงอาจจะไม่แอบกินรกแพะอะไรอย่างนี้ไหม
เออ เออเขาว่าผีโพงผีกระสือ
เออ เออ
มันจะมากินของเน่าของเสีย
ค่ะ
รกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ถ้ากินรกแกะเนี่ยอาจจะผิวดีเลยก็ได้
โอ้ใช่ไหมยิ่งไปทำในกระปุกกระปุกแล้วก็โอ้โหเธอมีรกแกะไปอีก
เออ คือถ้าผีโพงกินรกแกะหน้าจะเด้งเลย
นะโอ้ยไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวงั้นไปดูไปดูอีกคนหนึ่งก็คือนายนันทวัฒน์กุลทอุทัยนะคะพี่เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งเห็นดวงไฟเมื่อวันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาไอ้ดวงไฟที่ว่าเนี่ยลักษณะมันมีหางด้วย
อืม เฮ้ยมีหางด้วยนะ
แล้วก็ลอยข้ามไปเหมือนดาวหางแต่ลักษณะการลอยเนี่ยมันลอยต่ำอ่ะเห็นอยู่ประมาณห้าวินาทีแล้วลักษณะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเหมือนมันลอยผ่านไปข้ามหลังคาไป
อืม เออ ครับ
แล้วช่วงที่เห็นดวงไฟหมาหอนด้วยคุณ
โอ้โห
คือเขาก็คิดว่าตอนแรกเออเป็นเป็นไฟโดรนหรือเปล่าแต่มาเห็นตอนตีสามไง
เออ ใครจะมาถ่ายอะไรตอนตีสาม
เอาก็นั่นน่ะสิแล้วไม่ใช่แค่เห็นแสงนะ
อืม
มีเสียงด้วย
มีเสียงด้วยเหรอ
ก่อนที่จะเห็นไฟเนี่ยนะมันมีเสียงขึ้นมาก่อนเสียงดังแบบวืดวืด
อืม เฮ้ย
ขนลุกอ่ะ
เสียงกรนหรือเปล่าวือวือ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้อ่ะพี่เขาก็รู้สึกว่ามันแปลกไงแต่ตัวเองอ่ะพี่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็ยืนดูอย่างนั้นอ่ะแล้ว
เออ ครับ เออ
พอชาวบ้านเห็นแบบนี้ในช่วงเวลาใกล้กันก็มานั่งโสเหล่กัน
โสเหล่คืออะไร
มานั่งคุยกัน
อ๋อนั่งพูดคุยเจรจา
อ๋อ
ใช่เออเธอเห็นไหมฉันเห็นยังไงก็เล่าสู่กันฟัง
เออ อาโสเหล่โสเหล่
เออชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเราก็เลยยังไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือสรุปได้ว่าตกลงไอ้ดวงไฟที่ว่าเป็นยังไงเป็นเพียงแต่ความเชื่อ
ครับ อืม แต่เท่าที่ดูนะตอนกลางวันอย่างเงี้ยพื้นที่ที่มันโล่งๆอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีความเป็นไปได้นะที่จะเห็นแสงได้ค่อนข้างชัด
แต่
ค่ะ
ใช่ไหม
แสงนั่นคืออะไรไง
เออ
อืมคุณผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวต้องมาดูอีกที
ใครเชื่อยังไงก็ว่ากันนะ
มันคืออะไรเพราะแต่ละข่าวที่เราเล่าแบบนี้ไป
ค่ะ
หาคำตอบไม่เคยได้เลยฮะ
อืม จริง เพราะมันก็ไม่รู้จะไปพิสูจน์ยังไงอะ
เป็นเรื่องความเชื่อด้วยแหละเออ
ค่ะ
อืม